พูดนะ เบิ่งนะ น้ำพี่น้อง มันขึ้นมากครับ โอ้ขึ้นมากครับปีนี้ โอ้เป็นตาย่านครับ พี่น้องเอ้ย บ้านนี้มีแต่ภูเขาครับ อืม ภูเขาอ้อยต่อยเลย น้ำมันไหลเปิดเปิด โอ้ยอีพ่อแม่เอ้ย มันมีแต่ภูเขาพี่น้องเลี้ยวไปทางไหนภูเขาอ้อยต่อยเลยในบ้านนี้ ภูเขาล้อมรอบเลยครับ นี่ โอ้เป็นตาย่านแห้งสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องแลงวันอาทิตย์ เนาะครับเนาะ เอ่อ ตอนนี้ประเทศเกาหลีใต้ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างคักเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ก็ต้องขอบอกนะครับว่าเป็นแค่บางพื้นที่เนาะครับพี่น้องเนาะ มันก็บ่ได้ท่วมทั่วประเทศดอก แต่ว่าผมคิดว่า มันก็คงตกกันเป็นวงกว้างครับพี่น้อง น้ำขึ้นมาท่วมคลองเบิ่งดู พวกนั้นขึ้นมาพวกนั้น ตกคักตกแน่ครับอีหลีพี่น้อง ป๊าดผมจนว่า ผม ผมอยู่มานี่แปดปีกว่าผมบ่เคยเห็นฝนเกาหลีตกคักตกแน่คักปานนี้นะ ที่จริงอุทกภัยในเกาหลีมันก็เกิดทุกปีแหละ แต่มันก็จะ บางปีมันก็ท่วมอยู่คนละหม่องนะครับพี่น้องแต่ว่าปีนี้ก็แถวยงซ่านแถวโซนนี่ก็ถือว่าหนักคักอยู่ มีอุบัติเหตุยังเกิดขึ้นมี คนสูญหายมีรถไปน้ำน้ำน้ำหยัง นี่แหละบ้านนี่กับกับประมาณนี้เพราะว่าบ้านเขามีแต่ภูเขาพี่น้องดู เบิ่งภูเขาดู เนี่ย มันก็มีแต่ภูเขาน้ำมันจะไปไสมันก็ไหลลงมาจังซี่แหล้วนี่ มันไหลลงมาคือยังมุเจ้าเอากระทะไปงุ้มไว้แล้วน้ำมันไหลลง มันก็ไหลลงไหลลงตาตาตาแต่ว่ามันดีจังนึงว่าบ้านนี้น่ะ การจัดการเรื่องเรื่องน้ำเขามันมันทั่วถึงแบบมันมีคลองทั่วประเทศเลยนะ มันมีคลองครับเบิ่งน้ำเป็นตาย้านตาย้านพ่อพี่น้อง โอ้เป็นตาย้านแฮงครับพี่น้อง ผมอยู่มากผมก็เห็นปีนี้แหละเกาหลีนี่ น้ำฝนตกคักตกแน่ตกต่อเนื่องกันมา ห่วย ว่ามันสองสามอาทิตย์แล้วบ่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ว่ามันธรรมดา พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ ผมถ่ายไปทางใดนี่ ถ่ายบรรยากาศในประเทศเกาหลีใต้นี่ถ่ายไปทางใดนี่ บ่มีว่าสิบ่ติดภูเขาเด้ มีเบิดเลยนะภูเขามาที่ประเทศนี้นี่มัน ตามที่ผมมาปีแรกๆนี่ข้อมูลของประเทศนี้ก็คือว่าภูเขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของพื้นที่ในประเทศเกาหลีใต้นะครับพี่น้อง นะ เพราะฉะนั้นนี่เวลาฝนตกฝนลงมา แป๊บเดียวครับผมน้ำนี่ แต่ว่าการระบายน้ำของเขาก็แป๊บเดียวกันละวะ อืม นี่เบิ่งดูนี่น้ำมาคักๆนี่แป๊บเดียวเขาก็ล้นมันก็ลดแล้วมันขึ้นมามันขึ้นมาสูงใครดีดิ เบิ่งห้อยหญ้าห้อยหยังลมครับพี่น้อง อ๋อตัวปวดพวกอีหลีเด้ นี่บรรยากาศในมื้อแลงครับพี่น้อง อืมภูเขา บัดเลี้ยวไปทางนี้ดูบัดทางนี้บัดนี้ ทางนี้ก็ ภูเขาคือกัน อ้อมเลยครับพี่น้อง มันสิไปไสน้ำบัดที่มันก็ไหลลงมานี่เบิ่งเขาเขาเจ้าดูบัดนี้ เขาสามเดือนกว่า โอ้ โอ้ผมเห็นน้ำแล้วผมย่านพี่น้องผมเป็นคนย่านน้ำแต่เก่าบัดนี้ นี่แหละ บางคนนี่ บางคนไอ้คนไทยเนาะเห็นถ่ายลงมาใน TikTok นี่น้ำท่วม น้ำท่วมเฮาเห็นแต่หลังคา เห็นแต่หลังคาบัดนี้ผู้ลางคนไปเฮ็ดงานบัดนี้ลุยน้ำไปขี่มอไซค์ไปลุยน้ำไป โอ้ยไปฮอดเฮาเฮ็ดงานบ่ได้ หาลางคนไปเห็นอาราไบหาละว่าอาราไบนี่บอกเลยช่วงนี้ก็คือจบข่าวล่ะ บ่รู้ว่า อ่าจะ กลับมาทำงานได้อีกตอนไหนนะครับสำหรับแรงงานอาราไบ ข้างนอกนี่พูดน้ำท่วมมันเขาเจ้าเขาเจ้าปลูกของไว้ บ้านนี้ปลูกของไว้เต็มหมดเลยน้ำท่วม เขาเขาเจ้าเขาสามเดือน ท่วมเพื่อเขาเขาเจ้างามคักแน่พี่น้อง น้ำท่วมทาง โอ้ยปวดโพบักม่วบักแตง เออ น้ำท่วม คักท่วมเนี่ยปีนี้ ในเมืองเขาเจ้าเนี่ยแม่พี่น้องทั้งทาง ผมเห็นเขาเจ้าถ่ายรูปมาถนน น้ำท่วมถนนอย่างคนไหลไปน้ำน้ำดึงเอากัน คันแม่นจังคือจังบ้านเฮานี่คันน้ำท่วมทางจังบ้านเฮานี่ปลาหลายเสียเด้นี่ ปลานี่พี่น้องเอ้ยคันแม่นบ้านเฮาเนาะ บ้านนี้คือว่าล่ะน้ำส่วนหลายมันก็เป็นน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนจากหยังซี่นะมันก็เลย บ่เห็นปลาแล่นปลาหยังคือจังบ้านเฮานะครับพี่น้อง อืม นี่ล่ะเกาหลีใต้ประมาณนี้ พุ่นน่ะหน้าเขาอยู่สูงๆพุ่น อืมเทิงเทิงงาเทิงเขา ข้าวถั่วงาเกาหลีใต้เนาะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ไสก็ขอให้พากันอยู่รอดปลอดภัยกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมมาแล้วก็ขอให้ พากันอยู่รอดปลอดภัยเฮ็ดงานหยังก็ ขอให้พากันมีความสุขในการทำงาน ผู้ใดมางานสวนก็ ขอให้ได้เจองานดีๆกันแล้วกันนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดเฮ็ดงานสวนแต่เฮ็ดข้างนอกก็จะลำบากแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้ล่ะเขาก็บ่พากันเฮ็ดดอก นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดได้เฮ็ดงานในโรงเรือนก็ถือว่าโอเคไปล่ะ แต่พวกผมมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดอู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำเพราะว่าฝนตก เฮ็ดอู่บ่ได้เลยยามแลงตอนตอนเที่ยงตอนบ่ายมันก็เฮ็ดได้อยู่ล่ะ ยามมื้อแลงมาฝนตกก็เฮ็ดอู่บ่ได้ครับพี่น้อง เบิ่งน้ำคลองเขาเจ้าดูบัดนี้ โอ้ โอ้ปลาก็มีเอาปลาเอาปลาอีหยังคะนี่ เอามาพอปลาพอดี เอาปลาลดดิ เอา เอาปลายังคือปลาลดแท้ ว่าแต่บ่มีปลาปะนะบางหัน ฮะปลาลดดินี่ คือปลาลดบ้านเฮานี่ครับพี่น้องนั่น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  โอ้ โอ้ เนี่ยนี่ไหม เออเบิ่งมีหอดหนวด เออมีแต่ว่าบ่มีปลามีปลาปะนะมีเสย มันก็มีอยู่แต่ว่ามันก็น้อยคือปลาพวกนี้นี่มันจะอาศัยอยู่อยู่ อ่าช่วงที่น้ำ ช่วงที่น้ำมันบกมันลดไปนี่มันสิอยู่ใต้ดินครับพี่น้องมันมันอาศัยอยู่ในน้ำใต้ดิน ผมผมเคยเห็นอยู่ เขาขุดดินขุดหยังมานี่ปลามันสิอยู่ในหันล่ะครับพี่น้องนี่ เออ โอ้มีแต่ว่าบ่มีปลาเว้ย อืม เบิ่งน้ำคลองเขาเจ้าดูพี่น้องมานี่ น้ำคลองน้ำน้ำหน้าเขาเจ้า อืม ไปไปเอาบ่เฮ็ดละไป ไปเด้อ อืม โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ละประเทศเกาหลีใต้เบิ่งเขาเขาเจ้าดูบัดนี้เป็นตาสะออนคักบ่ นะครับ น้ำไหม ปีนี้ไหมพี่น้อง เขามันบ้านเฮานี่ปลาเนี่ยมันสิอึดสิอยากเนาะ เออ แต่ว่าบ้านนี้คือว่าล่ะมันบ่ค่อยเห็นแถวนี้แต่ว่าปลาน้ำคลองเขาหลายโพด ปลาตามคลองตามแม่น้ำเขานี่ว้ายอย่ามาท่าเขาละเกาหลีนี่ หลายคักโพดแล้ว ของบ้านเขาบ่ค่อยหากินเพราะปานใดนะครับพี่น้อง อืมบ้านเขาบ่ค่อยหาเขาก็ ส่วนหลายเขาก็ไปซื้อตลาดหรือว่าซั่นก็ไปคั่นไปกินอยู่ อ่า อยู่โรงอาหารเลยประมาณนี้นะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศโดนแล้ว นี่แหละประเทศเกาหลีใต้ก็ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อ ไปอยู่ไสก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนก็แล้วกันนะครับพี่น้อง อืมเบิ่งดู เดี๋ยวไปทางไหนมีตั้งแต่ภูเขาครับพี่น้อง อืมบรรยากาศของประเทศเกาหลีใต้ตอนนี้ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเด้อบ่มีหยังหรอกบ่ได้มีสาระอีหยังดอกมื้อนี้ก็ดี อืมมันว่าน้ำมันท่วมคักฝนตกคักตกเนี่ย ผมอยู่มากก็มีปีนี้ฝนตกคัก นะครับ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ